ปาดทุกทีมเลยทีเดียว Liverpool ทุ่มทะลุพันล้านยื่นซื้อแข้งเป้าหมายของคล็อป กูรูเห็นด้วยไม่เร่งฟันไดคืนสนามซัดโค้ชฮอลแลนด์ระวังโดนฟ้องนะไอ้หนู Liverpool เตรียมส่งทีมแมวมองเช็คฟอร์มในด่านทีมชาติตุรกี อลอนโซ่เผยสาเหตุเปลี่ยนใจในทีสุดท้ายปฏิเสธรับงานคุมกรันบัตร เดอะคอปใจชื้นมาเน่แย้มฝ่าอนาคตกับทาง Liverpool คอปว่ายังไงแฟนบอล Liverpool โหวตขาย3แข้งพ้นชินแอนฟิลด์
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยงานนี้ที่ผมทางของแดน Liverpool นั้นตกเป็นข่าวยื่นข้อเสนอแบบไม่เป็นทางการขอซื้อตัวแข้งเป้าหมายของทางเจเกนคอปแล้ว โดยทางเอียนแม็กเกรี่กูรูด้านตลาดซื้อขายนักเตะระบุนะฮะหงแดง Liverpool สโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกฟุตบอลอังกฤษยื่นข้อเสนอเบื้องต้นแบบไม่เป็นทางการจำนวนกว่า 40 ล้านยูโรหรือประมาณ 1,470 ล้านบาทเพื่อจะขอซื้อตัวคาริดูคูลิบาลียอดกองหลังทีมชาติเซเนกัลของทางนาโปลีสโมสรในศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีแล้ว ทางนี้คูลิบาลีวัย 29 ปีรายนี้ได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในกองหลังดีที่สุดในโลกนะฮะและก็ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับหลายสโมสรในทวีปยุโรปรวมไปถึงแมนซิตี้ Manchester United และก็ Liverpool อย่างไรก็ตามรายงานล่าสุดจากแม็กเกรี่ระบุเลยว่า Liverpool นั้นเริ่มยื่นข้อเสนอแรกอย่างไม่เป็นทางการจำนวนกว่า 40 ล้านยูโรให้กับทางนาโปลีเพื่อจะขอซื้อตัว คูลิบาลีแล้วเนื่องจากทางเจเกนคอปมองว่าคูลิบาลีนั้นจะเป็นคู่หูที่ยอดเยี่ยมในแนวรับของทางเฟอร์จิลฟานไดค์แม้เจ้าตัวจะรับความสนใจจากทางแมนซิตี้กับทางแมนยูแต่เวลานี้ Liverpool คือตัวเต็งในดีลนี้กันแล้ว สำหรับทาง Liverpool เจอปัญหาตำแหน่งกองหลังมีอาการบาดเจ็บไม่ว่าจะเป็นเฟอร์จิลฟานไดค์โชเอลมาจิฟและก็โจโกเมสจะทำให้ต้องสลับเอาหลายตำแหน่งหรือว่าหลายคนมาลงเล่นแทนส่งผลให้ทีมนั้นหมดลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้และยังต้องลุ้นหนักกันว่าจะติดท็อปโฟร์เพื่อจะไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าได้หรือไม่เนื่องจากปัจจุบันรั้งอยู่อันดับที่ 7 ของตารางคะแนนตามหลังอันดับที่ 4 chelsea อยู่ถึง 5 คะแนนกันเลยทีเดียว เทอร์เวลซินแคร์อดีตปีกทีมชาติอังกฤษเชื่อว่าสโมสร Liverpool ไม่ควรจะปล่อยให้เทอร์เฟอร์จิลฟันไดไปเล่นฟุตบอลยูโร 2020 ในช่วงซัมเมอร์นี้ตามการรายงานจากทางทอล์กสปอร์ตหรอกนะ โดยกองหลังทีมชาติฮอลแลนด์ได้รับอาการบาดเจ็บที่เอ็นหลังหัวเข่าอย่างรุนแรงนะฮะทำให้เขาเนี่ยต้องเข้ารับการผ่าตัดและก็พักยาวตลอดทั้งฤดูกาลแต่เมื่อไม่นานมานี้เจ้าตัวก็สามารถกลับมาลงบอลเบาๆกับเพื่อนร่วมทีมและก็เริ่มฟื้นฟูร่างกายได้ตามโปรแกรมได้บ้างแล้ว อย่างไรก็ตามทางเจเกนคอปได้กล่าวถึงการคืนสนามของลูกทีมคนสำคัญในศึกยูโร 2020 ในช่วงซัมเมอร์นี้มาว่าเขาไม่อยากจะให้นักเตะนั้นเร่งตัวเองจนเกินไปซึ่งเสี่ยงที่จะได้รับอาการบาดเจ็บหนักกันอีกครั้งในขณะที่ทางผู้จัดการแฟรงค์เดอบัวนะฮะผู้จัดการทีมฮอลแลนด์ก็ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อเมื่อไม่กี่วันก่อนมาว่าเขาจะให้เรื่องนี้เป็นการตัดสินใจของนักเตะเองว่าจะกลับมารับใช้ทีมชาติหรือไม่ โดยซินแคร์กล่าวทางพอสปอร์ตมาว่าฟานไดค์ไม่ควรจะเสี่ยงลงเล่นในทัวร์นาเมนต์นี้ในขณะที่ ก็เตือนให้นายใหญ่ทีมกังหันลมนั้นต้องระมัดระวังคำพูดของตนเองให้มากกว่านี้นะ โดยเขาได้บอกว่าผมคิดว่า Liverpool น่ะเหรอควรจะมีจุดยืนของพวกเขาตอนที่ผมได้รับอาการบาดเจ็บแบบนี้มันรุนแรงไปอย่างมากมายนะผมจำได้ว่าการกลับมาจากทางการบาดเจ็บตอนที่อยู่กับทาง Queen's Park Rangers หลังจากที่หายไป 9 เดือนผมคิดว่าตนเองนั้นคงจะหายดีแล้วแต่เมื่อต้องเตะบอลโดยใช้ขาข้างที่ผ่าตัดมายืนเป็นหลักมันทำให้ผมรู้ทันทีเลยว่าผมไม่พร้อมจะลงเล่นเลย ผมคิดว่าแฟรงค์เดอบัวและก็ทีมแพทย์ของทีมชาติฮอลแลนด์นั้นจะต้องระมัดระวังเรื่องพวกนี้ให้อย่างมากมายนะฮะซึ่งมันอาจจะจบลงที่ศาลก็เป็นได้คุณต้องคิดถึงการฟื้นฟูของนักเตะหน่อยผมหมายถึงการฟื้นฟูของเต็มที่นะฮะมันจะเป็นเรื่องที่สำคัญเป็นอันดับแรกเลยนะ โดยสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการระมัดระวังเป็นอย่างดี ในช่วง pre-season ช่วยให้ฟันไดกลับมาฟิตเหมือนเดิมไม่ใช่ว่าเร่งให้เขาลงสนามและก็บาดเจ็บกลับมาอีกครั้งซินแคร์คนนี้ได้กล่าวเอาไว้ สโมสร Liverpool ทีมในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเตรียมส่งทีมงานแมวมองเข้าไปชมเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนัดที่ตุรกีจะออกไปเยือนนอร์เวย์ในวันอาทิตย์นี้เพื่อเช็คฟอร์มโอกูซานคาคีนายทวารของทีมเยือนตามการรายงานจากทาง Liverpool เอ็กโค โดยเดอะเรดนั้นกำลังมองหาผู้รักษาประตูคนใหม่ที่จะเข้ามาเป็นแบ็กอัพให้กับทางอลิสันเบเกอร์ในฤดูกาลหน้าโดยพวกเขายังคงให้ความสนใจในด่านวัย 4 ปีรายนี้ จากทางแทรบซอนสเปอร์หลังจากที่เคยมีข่าวมาด้วยกันแล้วเมื่อหลายเดือนก่อน ซึ่งผลงานของทางชาคีในฤดูกาลนี้เป็นที่ประทับใจของทาง Liverpool เป็นอย่างมากมายโดยเขาเสียไปเพียงทั้งหมด 29 ประตูจากการลงสนามทั้งหมด 28 นัดและเก็บได้ถึง 10 คลีนชีทในการลงเล่นเฉพาะในเกมลีกและยังรับบทบาทมือหนึ่งในทีมชาติตุรกีกันอีกด้วย โดยเจ้าตัวเพิ่งจะลงเล่นกับทางทีมชาติไปเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาและก็โชว์ฟอร์มอย่างน่าประทับใจในเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกที่ตุรกีเปิดบ้านเอาชนะฮอลแลนด์ไป 4-2 ซึ่งทำให้กลายเป็นทีมที่น่าจับตามองของหลายทีมในยุโรปไปแล้วณเวลานี้ โดยคาดการณ์กันว่าจะมีทีมงานแมวมองจากหลายสโมสรรวมทั้ง Liverpool เข้าไปนั่งดูเกมที่ทีมจากทางแดนไก่งวงจะพบกับทางนอร์เวย์ในวันที่ 28 มีนาคมนี้โดยนอกจากทีมจากเมอร์ซี่ไซด์แล้วยังมีอีกหลายสโมสรที่กำลังจับตามองชาคีทั้ง chelsea ไบรตันและก็เวสต์บรอมวิชอัลเบียนนั่นเอง ชาบี้ อารอนโซ อดีตกองกลางของทางหงส์แดง Liverpool Real Madrid และก็บาเยิร์นมิวนิกปฏิเสธการรับงานเทรนเนอร์ที่ทางโบรุสเซียบึนเส้นกันบัตโดยเจ้าตัวกล่าวมาว่ากำลังมีความสุขดีกับการคุมทีมสำรองที่เรอัลโซซิดัดตามการรายงานจากเดอะมิเรอร์ โดยอดีตกองกลางทีมชาติสเปนชุดแชมป์โลกปี 2010 กลายเป็นตัวเลือกสุดเซอร์ไพรส์ของทีมสิงห์หนุ่มในการเข้ามาแทนที่มาโก้ โรสที่ย้ายไปคุมทีมโบรุสเซียดอร์ทมุนด์คู่แข่งในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาโดยรายงานดังกล่าวจากสื่อในเยอรมนีระบุเลยว่าอารอนโซนั้น และก็กรันบัตได้บรรลุข้อตกลงในการย้ายมาคุมทีมที่โบรุสเซียปาร์คเป็นที่เรียบร้อยจากการยืนยันของแม็กเอเบิลผู้อำนวยการของสโมสร อย่างไรก็ตามแชมป์โลกวัย 39 ปีรายนี้กลับเลือกที่จะทำงานอยู่กับทางเรอัลโซซิดัดนะฮะต่อไปโดยปัจจุบันเขาคนนี้กำลังคุมทีมโซซิดัดเบหรือทีมสำรองโดยยังเหลือสัญญาอยู่ถึงปี 2022 ซึ่งเจ้าตัวได้กล่าวถึงเรื่องนี้มาว่าผมมีความสุขเป็นอย่างมากมายกับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นณเวลานี้ผมมีการสื่อสารที่ยอดเยี่ยมกับสโมสรและต้องการที่จะพัฒนาและก็ช่วยเหลือโปรเจกต์ของพวกเขาให้ประสบความสำเร็จนั่นเองมันเป็น2ปีที่ยอดเยี่ยมเป็นอย่างมากมายสำหรับผมและก็สโมสรเรามีแรงบันดาลใจที่สูงขึ้นเรื่อยๆนะและก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่จะต้องทำสู้กันต่อไปและเรานั้นเป็นสโมสรที่มีความทะเยอทะยานอย่างมากมายอลอนโซคนนี้ก็ได้กล่าวชิงช้ายเอาไว้นะครับ แนวรุกหงส์แดงทำเอาสาวกเดอะคอปยิ้มแก้มปริกันเลยหลังบอกเป็นในมาว่าจะอยู่กับทางสโมสรต่อไปอีกนานแสนนาน โดยทางซาดิโอมาเน่สตาร์ของทาง Liverpool แย้มฝากอนาคตระยะยาวกับทางสโมสรหลังบอกว่าเขาคนนั้นภูมิใจกว่าครั้งไหนๆกับการเป็นนักเตะของทางหงส์แดง Liverpool หลังทีมกำลังตกอยู่ในสถานการณ์ยากลำบากณเวลานี้ โดยแนวรุกวัย 28 ปีคนนี้มีสัญญาในถิ่นแอนฟิลด์ถึงปี 2023 แต่เขาคนนี้ยังตกเป็นข่าวย้ายทีมอยู่เนืองๆนะฮะท่ามกลางความสนใจจากบิ๊กทีมอย่างทาง Real Madrid โดยเขาได้บอกว่าผมนั้นมีความสุขนะผมมีความสุขที่ได้ยืนบนสนามร่วมกับเพื่อนร่วมทีม Liverpool เราต้องร่วมมือกันอีกครั้งกับสถานการณ์นี้อย่าหยุดที่จะเชื่อสู้ต่อไปรักษาแรงจูงใจและก็ลุยกันอีกครั้ง เมื่อคุณเป็นนักสู้คุณไม่มีทางหาข้อแก้ตัวเราอยู่ที่นี่เพื่อหาทางออกนะ นี่คือสิ่งที่เราพยายามทำเพื่อเปลี่ยนสถานการณ์ผมมั่นใจมาว่าสถานการณ์จะเปลี่ยนไปอย่างแน่นอน ผมภูมิใจมากกว่าครั้งไหนๆกับการได้เป็นนักเตะของทาง Liverpool ในครั้งนี้ เปิดผลโหวตแฟนบอล Liverpool อยากจะให้สโมสรตัดสินใจขายแข้งดังทั้ง3รายออกจากทีมมากที่สุด โดยงานนี้นะผมทาง Liverpool เอ็กโคนะฮะสื่อท้องถิ่นของเมืองเมอร์ซี่ไซด์ประกาศผลโหวตจากแฟนบอลที่ระบุมาว่าอยากจะให้ทางเจอร์เก้นคล็อปนั้นขายใครออกจากทีมมากที่สุดณเวลานี้และอยากจะเก็บนักเตะคนไหนเอาไว้กับทีมมากที่สุด โดยกันนี้ผลปรากฏว่านักเตะที่แฟนบอลอยากจะให้ขายจากทีมมากที่สุดนะฮะมีอยู่ถึง 11 คน แต่ 3 อันดับที่มาแรงที่มากที่สุดก็คือดิว็อกโอริกี้กองหน้าทีมชาติเบลเยียม ตามมาด้วยอันดับ 2 ก็จะเป็นรอยลิสคาริอุสผู้รักษาประตูชาวเยอรมนี และอันดับ 3 ก็จะเป็นอาเดรียนผู้รักษาประตูชาวสเปน ขณะที่ 3 อันดับที่ทางเดอะคอปนั้นอยากจะให้เก็บเอาไว้มากที่สุดก็คือ ดิโก้โชตาแอนดรูโรเบร์ตสันและก็เทรนสเตอร์อาร์โน และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณทุกคนที่ร่วมรับฟังกันทุกๆคนครับ